สวัสดีครับวันนี้นะครับกองทุน FTA นะครับอยู่ที่งานประกวดโคนะครับ ที่อำเภอบึงสามพันนะครับ <laughs> จังหวัดเพชรบูรณ์นะครับน้องตัวใหญ่มากเลยประกวดนะครับ น้องเต็มเลยนะครับ กองทุนของเรานะครับวันนี้ก็ปีนี้เป็นปีแรกนะครับ ที่มาร่วมงานนะครับแล้วเราก็จะไปดูกันว่ามีอะไรบ้างนะครับ ภายในงาน นะครับ เราก็จะไปดูบรรยากาศภายในงานนะครับ โซนนี้ก็จะเป็นวัวส่วนมากนี่ก็มาจากอำเภอกำแพงเพชรนะครับ น้องมาจากอำเภอกำแพงเพชรอู้น้องกินน้ำน้องกินน้ำนะครับ อันนี้นะครับ อันนี้น้องก็หน้าตาน่ารักเหมือนเคยนะครับ งานนี้ก็จัดมาเป็นครั้งที่10แล้วนะครับ ตลอดการจัดก็ได้แต่พันวัวดีๆนะครับ อันนี้ครับก็จะเป็นวัวผสมนะครับแบงกัสนะครับ เป็นวัวผสมระหว่างบราหมันกับแองกัสนะครับ เดี๋ยวเราลองไปสัมผิวน้องสวยมากนะครับ เดี๋ยวเราลองสัมภาษณ์น้องกันดีกว่านะครับ ว่ารู้สึกยังไง สวัสดีครับ เดินทางมาจากจังหวัดไหนครับ น้องยังคงเหนื่อยอยู่นะครับ น้องชื่ออะไรครับ น้องก็ยังคงเหนื่อยอยู่นะครับ วันนี้น้องเดินทางมาไกลนะครับ โอ้น้องสวยมากครับ โอ้วันนี้ก็เดินมาไกลแล้วนะครับ เจอน้องวัวตัวนี้ตัวใหญ่มากนะครับ เดี๋ยวเราจะลองไปสัมภาษณ์นะครับ ว่าน้องรู้สึกยังไงนะครับ ไม่รู้ว่าน้องนะครับ จะตื่นเต้นเหมือนตัวที่แล้วหรือเปล่านะครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับน้อง รู้สึกอย่างไรบ้างครับ ที่มางานประกวดโควันนี้ โอ้น้องยังคงตื่นเต้นอยู่นะครับ น่าจะเดินทางมาไกลนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันต่อเลยนะครับ ว่ามีอะไรบ้างนะครับ ก็จบลงไปนะครับสำหรับงานประกวดโคในครั้งนี้ครับ แล้วมาติดตามกันต่อว่าครั้งต่อไปกองทุน FTA จะไปร่วมงานไหน สวัสดีครับ